สวัสดีครับ เย็นๆนะครับ นี่ก็มีเกาเหลาจัดเต็มชุดใหญ่ครับ ร้านเจ๊ญาญ่าครับญาญ่าตำครกดังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วนะครับ นี่ก็แยกน้ำนะครับ แยกน้ำแยกเครื่องเดี๋ยวเรามาผสมกัน เดี๋ยวมาดูกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องเตรียมหม้อให้สะอาดนะครับ ชุดนี้ก็ราคา 420 บาทครับ มีชุดใหญ่ชุดเต็ม แซลมอน สดๆ แล้วก็มี น้ำยำเกาเหลาครับแยกมา แล้วก็มีชุดทะเลรวม จัดเต็ม ที่ขาดไม่ได้คือพระเอกของเราครับ ปูม้าครับ 3 ตัว
ขาวจั๊วะ
บอกคำเดียวว่าร้านนี้ซื้อแล้วไม่ผิดหวังครับ ไม่มีตังก็ติดไว้ก่อนได้ แม่ค้าใจดี โอเคเลยครับ น้ำยำ เฮ้คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ
เอ้ยมาก
คนให้เข้ากันครับ
นี่มันคือของมัน
แค่เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้ว
โอ้ย
ชุดนี้ผมสั่งออเดอร์ไว้ ไม่งั้นไม่ได้กิน แล้วก็มีหอยแครงนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพด หอมหอม เตรียมถาดไว้ครับเดี๋ยวเทใส่ถาดเลย นี่ครับแซลมอนสดๆ เทใส่ถาดเลย เตรียมถาดไปแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวขอลงมือก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ